สวัสดีค่ะ พบกับรายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนม ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉันกัญญพัฒน์จันวงศ์นักประชาสัมพันธ์ค่ะ เริ่มที่ข่าวแรกเลยนะคะ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี วัดป่ามงคลสันติสุข วัดสารพานิมิตร และวัดกกต้อง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายโชคดีมังคลคีรี และนายวัฒนศักดิ์เจียวิริยะบุญญารองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี วัดโพสีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายโชคดีมังคลคีรี รองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี วัดทุ่งประชานาถ และวัดสว่างสุวรรณาราม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที นายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมคณะผู้บริหาร นำหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล คณะครูและพ่อค้าประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันพระแรม แปด ค่ำเดือน สิบเอ็ด ณ ลานพญาศรีสัตนคราชค่ะ เวลา สิบนาฬิกา เทศบาลเมืองนครพนม กำหนดจัดประชุมสภาเทศบาลเมืองนครพนม สมัยวิสามัญสมัยที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองนครพนม โดยมีนายธนคมรัตนเมธาวงศ์ประธานสภาเทศบาลเมืองนครพนม และมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมประชุมค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ให้การต้อนรับนางยุวดีมีบุญ วัฒนธรรมจังหวัดนครพนม ในวาระที่ย้ายมาดำรงตำแหน่ง และให้การต้อนรับประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม พร้อมคณะ ณ ห้องประชุมหน้าห้องนายกเทศมนตรีชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการออกตรวจเยี่ยมสถานศึกษาประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งหนองแสงโดยมีนางปิยดาโทพลผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมเป็นตัวแทนประธานมูลนิธิพญาศรีสัตนคราชมอบอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองนครพนมมูลค่า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบ บาท ณ สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกานายเกียรติศักดิ์แก้วทองสุขรองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการชุมชนเพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจเกี่ยวกับการจ่ายค่าตอบแทนคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองนครพนมณ ห้องประชุมทิพย์โคสิทธิ์คุณชั้นห้า สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ เวลา สิบนาฬิกานายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการออกตรวจเยี่ยมสถานศึกษาประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนเทศบาลสองถนนบำรุงเมืองโดยมีนางวิไลวรรณสังเกิดผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับค่ะ
ไม่เติมเหรอ
จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกานายโชคดีมังคลคีรีรองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมร่วมกิจกรรม Kick Off การฉีดวัคซีน เอช พี วี Save Our School Children by one million เอช พี วี Vaccines ณ โรงเรียนชุมชนเทศบาลสามพินิจพิทยานุสรณ์ค่ะ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกานายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมคณะผู้บริหารร่วมงานสมโภชเจ้าพ่อหมื่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่ เจ็ดสิบ ณ บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อหมื่นวัดโอกาสศรีบัวบานค่ะ
เสียงดังฟังชัดครับวัน และระหว่างที่พร้อมทางด้านเทศบาล
เวลา สิบนาฬิกานายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการออกตรวจเยี่ยมสถานศึกษาประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนชุมชนเทศบาลสาม พินิจพิทยานุสรณ์โดยมีนายนครินทร์เหลือบุญชูผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับค่ะ และข่าวประชาสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้นะคะ จังหวัดนครพนม การกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนม สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนม ร่วมกับมูลนิธิศรีโคตบูรณ์ จัดการแข่งขันเดินวิ่งข้ามโขงนครพนมคำม่วนมาราธอน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซีซั่น ห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเงินบริจาคจากการสมัครเข้าร่วมกิจกรรมมาใช้เพื่อการกุศลและสาธารณประโยชน์ให้กับผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดนครพนมโดยมีกำหนดการจัดการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ สาม นครพนมคำม่วนค่ะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะ สามารถไปร่วมให้กำลังใจเหล่านักวิ่งได้ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ สาม นครพนมคำม่วน และบริเวณตลอดแนวริมฝั่งโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ รายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน และกลับมาพบกับดิฉันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สุขที่บ้านคือพวกเราสุขสดใส ยิ้มละไมไปทางไหนก็สุขสันต์เพราะที่นี่นครพนมเทศบาลนครพนมสุขสุดในเมืองไทย